มาก่อนเลยละกันมาก่อนเลยละกันมาสองแล้วเก๋าเหรอ <laughs> ฮานาบิ ถึงไหมถึงเรียบร้อย ตายแต่ได้ป้อมอยู่ครับ รวบ3อย่างสวยเอาแฟนนี้เอามาใกล้ๆก็เรียบร้อยดีครับ <laughs> โอ้โหเรายังไม่ได้เช็คว่าดูดเลือดนี่ไงดูดเยอะไหมล่ะก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ให้บริการมากว่า3ปีเติมง่ายสะดวกปลอดภัยทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับปลอดภัยไว้ใจได้เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆเพียงใช้แค่ UID นะครับไม่ต้องให้รหัสผ่านโบนัสเพชรสูงสุดถึง 15% เลยนะครับคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับก็สามารถเติมได้นะครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile the Flying to the Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Ruby สายดูดเลือดแบบโคตรดูดเลือดเลยนะครับเพื่อนๆก็คือจะเล่นสายแบบดูดเลือดแบบล้วนๆเลยนะครับว่าแบบมันจะดูดเลือดแรงขนาดไหนนะครับเพื่อนๆจริงๆก็ไม่ได้ใส่แบบดูดเลือดทุกไอเทมนะครับจะใส่ดูดเลือดสาบง่ามแล้วก็กรงเล็บแห่งหัดนะครับแล้วก็จะใช้เป็น emblem สาย skill ดูดเลือดนะครับเพื่อนๆมาดูกันว่าแบบมันจะดูดเลือดเยอะขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของ Ruby กันก่อนนะครับ skin นี้มันแตะได้ไหม โอเคแตะได้นะครับเพื่อนๆ skin แอดเลียนมันแตะได้นะใครที่แบบว่างๆก็มานั่งแตะได้นะครับ
何が起きたの？あった。
โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของ Ruby สายดูดเลือดที่ผมจะใช้นะครับก็คือผมจะใช้รองเท้าลด cooldown แล้วชิ้นต่อมาจะเป็นดูดเลือดใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆก็คือ Ruby เนี่ยมันแบบเน้นลด cooldown เน้นใช้ skill บ่อยๆนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นดาบเขียวเลยครับถ้าแบบ damage เราไม่แรงเนี่ยเราก็จะดูดเลือดไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นแบบดาบเขียวมามันก็ช่วย boost damage ให้เรานะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาอีกก็จะเป็นสามง่ามนะครับเพื่อนๆมีลด cooldown แล้วก็มีดูดเลือดแล้วมี true damage ด้วยนะครับชิ้นต่อมาอีกก็จะเป็นปีกราชินีน้ำแข็งแล้วชิ้นสุดท้ายจะเป็น Oracle นะครับถ้าแบบเราได้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมอาจจะเปลี่ยนรองเท้าลด cooldown ในช่วง late game ออกแล้วเป็นรองเท้ากันซีซีอะไรเงี้ยนะครับเพื่อน ส่วนไอเทมสำรองเนี่ยจะมีเกาะเกิดแล้วก็ตัดเลือดของแท้งนะครับส่วน emblem ที่ผมจะใช้เนี่ยแน่นอนครับว่าเราเล่นสายดูดเลือดนะครับเพื่อนๆผมก็จะใช้ emblem เซตดูดเลือดนะครับก็คือจะอัพโจมตีอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพ skill ดูดเลือดนะครับซึ่งเป็นเซตของนักสู้นะครับอันนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่ารูบี้สายดูดเลือดแรงๆเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมันจะแบบตายก่อนที่จะดูดเลือดหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อาจจะมีแบบเสียงนกเสียงไก่เสียงกาอะไรนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยผมอาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่สบายอยู่นะครับ ยังไม่หายดีนะครับ เอ้าเดี๋ยวนะมอดครับเขาจะมานี่เหรอ หรือว่าเขาจะไปฟาร์มหรือยังไงกันแน่ไม่เข้าใจนะครับ กดโซโล่ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพื่อนๆโอ้เขาต่อยเราไป3ทีเลยครับ แต่ว่าเรายังไม่มีดูดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นแบบเราก็แบบให้เขาซ้อมไปหน่อยนะครับ เขามีเป้าเดี่ยวด้วยนะครับ เลยต่อยแรงนะเมื่อกี้เหมือนเอฟเฟกต์เป้าเดี่ยวจะขึ้นอยู่นะครับ
敵の血でこの鎌を洗いましょう。
มาดิครับ มาดิครับ อย่าให้เราได้หลุดดูดเลือดนะเพื่อน เดี๋ยวขอดูดเลือดก่อน คือแบบถ้าเป็นปกติผมก็จะออก
獣と人間。
roam ให้เขาอยู่นะครับ แต่ว่า อันนี้แบบผมมาลอง item ไงว่าแบบมันจะดูดเลือดแรงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ออก roam นะ นี่ไงคลองไว้คลองไว้ สวย เก่งแค่ไหนโดนลุมไปก็เรียบร้อยอยู่ดีครับ <laughs> นี่ไงอยู่2ตัวแล้วเราห้าวเลยครับ เพราะว่าเราลุมเขายังไงล่ะ มา
新しい狼の世話が欲しい。
มา เอ้าแฟนนี เดี๋ยวนะเขาหลุดหรือเปล่าเนี่ยฝั่งนู้น เดี๋ยวนะ เฮ้ยแฟนนี ทำไมแฟนนีเดินมาแบบนี้ เอ้า
獲物を追うのは大
เอ้า <laughs> แฟนนีเขาหลุดหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้ย เตะมัน เตะมันเพื่อน ดึงมานี่ นี่ไง โดนไปดีครับ เดี๋ยวนะ เกนเจอร์มีบูหรือเปล่านะ ก็ไม่มีบูนะครับ ผมนึกว่าเพื่อนเขาไปแย่งบู แฟนนีก็เลยงอนนะ หรือว่าเขาน่าจะมา คือแบบจะหัดเล่นฮีโร่อย่างน้อยก็แบบควรอ่าน skill มาหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วถึงจะมาเล่นนะ ไม่ใช่ว่าแบบหยิบมาเลยแล้วแบบไม่อ่าน skill ไม่รู้ว่า skill มันทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ผมรอเขาพุ่งก่อนนะ เมื่อกี้ผมค่อยไอ้นี่เขานะครับ เอาคาริน่าฮ่าฮ่าอดได้ลัดไปดิคาริน่า ช้าไปเพื่อนช้าไป โอเค ต่อมาจะเป็นดาบเขียวนะครับ ถ้าแบบเราไม่มี damage อะเราก็จะดูดเลือดไม่แรงนะครับเพื่อน ดูดเลือดมันขึ้นอยู่กับ damage ที่เราสร้างได้ด้วยนะครับ โอเค แฟนนี้ อ่ะ ตีป้อมเลยแล้วกัน
命を奪う時間だ。
<laughs> อ่ะแฟนนี้ยังไง ยังไง เกี่ยวมาเลยแล้วกัน แล้วมอสคราฟก็ปาทิ้ง นั่นไง ตามสูตรครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอากลางต่อแล้วกัน เอ้ย ชู ดีหวัดดี หวัดดีหวัดดี เดี๋ยวเขาทุบแล้วก็จะเตะมอสคราฟไป วาร์ปซะด้วย สวย ต้องปาทิ้งแบบนั้นแหละเพื่อน
新しい狼の世話が欲しいな。
มันเป็น combo มันเป็น combo ulti เรายังไม่มานะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาหาเล่นแถวนี้ก่อนแล้วกัน เกนเจอร์เขาน่าจะวิ่งมาหรือเปล่า เอ้า ฝั่งนู้นเขาหลุดกี่คนนะเนี่ย ทำไมแบบแต่ละตัวเขาแบบ ดูยืนนิ่งๆกันอะ <laughs> โอ้โหนี่ไงเขายัด missile ใส่หน้าเราแล้ว เอ้ยเอาว่ะมีหลบได้เหรอหลบได้เหรอหลบได้เหรอ <laughs> เฮ้ยส่งสติ๊กเกอร์ด้วยมาดิครับ อามอนอามอนโดนก๊อตตายนะครับน่ะอามอนน่ะ สวย โอเคเดี๋ยวเราตี buff ตรงนี้ก่อน มาก๊อตก๊อตเอา buff ไหม เฮ้ยแต่เพื่อนเขาให้เรานะครับเนี่ยใจดีจังเลยอ่ะ เขาไปไหนหมดอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ ทำไมเหมือนไม่ค่อยเห็น <laughs> ใครเลยอ่ะ เดี๋ยวนะแฟนนีไปฆ่าแฟนนีดีกว่าครับตัวฟรีตัวฟรี <laughs> อะไร อ๋อเขาล่อมาให้เพื่อนนี่เองหรือว่าเขาวิ่งตามชูหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ
ビビってんの？
มาก่อนเลยละกันมาก่อนเลยละกันมาสองแล้วเก๋าเหรอ <laughs> เรียบร้อย ก๊อตเราก็เกิดจัดแล้วครับอีกฝั่งเขามีตัวล้วงนะแต่เขาไม่ล้วงนะครับ เขาเล่นไม่เป็นอะแฟนนี่อะ โอเคมาช่วยเพื่อนข้างบนหน่อยละกัน
狼さんが来ています。
โอ้ยเพื่อนสตาร์ทสวยนะครับน่ะ
えい。
เอ้าผมนึกว่าเขาจะหนีไปฝั่งนู้นเขาหนีเขาจุกหลบเราอะเมื่อกี้เขาหักลงล่างนะ
獣か人間か。
โอเคตัดคลิปข้างหลังเลยครับจะได้เอาป้อมนะ ฝั่งนู้นผมว่าเขามีคนหลุดแน่เลยนะครับ
命を奪う時間だ。
ปาดไป
えい。
มาเลยครับมาเลยครับ ดูดเลือดได้แล้วด้วยครับดูดเลือดได้แล้วด้วยครับ ผมดักรอคนแถวนี้ไม่รู้จะมีใครมาหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนยังไม่ได้เคลียร์ตรงกลางอีกเหรอ โอเคปิดเอาป้อมเรียบร้อยครับ ได้ดาบเขียวมาแล้วครับตอนนี้เราน่าจะดูดเลือดแรงมากแล้วครับ
うちの血で殺せのを
ตายตาย <laughs> แฟนนีเขาน่าจะเดินตามชูนะครับผมดูแล้วเขาน่าจะหลุดนะน่าจะเดินตามชูนะครับ
ビビってんの？
ฮานาบิ ถึงไหมถึงเรียบร้อย ตาย <laughs> คือแบบเวลาแบบมันสู้กับพวกตัวบางๆอะไรเงี้ยมันก็แรงนะครับรูบี้อ่ะไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับแต่ว่าถ้าตัวหนาๆอะไรเงี้ยมันก็ตีไม่ค่อยเข้านะ ก๊อตเรายืนเล่นฟรีเลยครับเอ้าชูเตะชงเรียบร้อย กำลังบอกว่ายืนเล่นฟรีเลย โอเคแต่ได้ป้อมอยู่ครับ รวบ3อย่างสวย อามอน ยังไงโอเคเดี๋ยวผมบอกกันโยนหน่อยละกันเหมือนในจอเฮดตัวนี้มันจะเกณฑ์อยู่นะครับ จ้าเอ๋ออกมาหน่อยเพื่อนออก มาใกล้ๆอีกนิดนึง
新しい狼の花が欲しいな。
ฟันปุ๊บทะลุกำแพง โอเคตีป้อมเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้เอาแฟนนี้เอามาใกล้ๆก็เรียบร้อยดีครับ <laughs> เราโดนเตะหรือเปล่าเอ้ยแต่เพื่อนสตาร์ทสวยครับพอดีเลย เอาติดติดติดชูติดตะละลิดติดติด แน่เจ้าเฮดเขากะจะโยนเราหรือเปล่าแต่เราออกกันโยนมาแล้วเพื่อนเราไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
獣か人間。
ผมคุกวงในเลยแล้วกันนะครับ มา โอ้ยโอ้โหอุตส่าห์เข้ามาตั้งลึกเพื่อนยังยิง Flame Shot มาลาดเราได้อีกนะครับ นี่ไงเกี่ยวไว้ เอานี่เพื่อนอามอนอามอนอามอน skill มาไม่ทัน ปาดปรื๊ดไปทีนึง ไม่ตายนะครับ
獲物を追うのは大
โดน อะไร นี่ไงปาดไป แต่ไม่ได้คิวอะ โอเคเดี๋ยวรีบจบเลยครับ โอ้โหเรายังไม่ได้เช็คว่าดูดเลือดนี่ไงดูดเยอะไหมล่ะดูเพื่อนๆดูปาดทีนึงเต็มหลอดนะครับ <laughs> ของนำเยอะด้วยแล้วก็เราได้ดูดเลือดมา2อันแล้วนะครับก็เลยแบบดูดเยอะแล้วนะ
うちでこの鎌を洗いましょう。
เนี่ยขอเข้าไปใกล้ๆหน่อยละกัน ในระยะดึงเอ้ยก๊อตยังแบบหันมาฆ่าได้อีกนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับให้เลือดผมลดก่อนนะเดี๋ยวผมจะ skill ดูนะครับ
命を奪う時間だ。
ปรืด ปรืด โอ้โหเขาวิ่งทะลุไปตรงนู้นแหละผมไม่เห็น โอเค ดึงมานี่ไปไหนครับ โอ้โหชูใจกระทืบคลิปนั่นน่ะโอ้โหเราปาดทีเดียวเต็มหลอดเลยครับ <laughs> ปาดแบบโคตรแรงนะครับ แบบดูดเลือดเยอะมากนะครับเพื่อนๆเซตนี้ ไหนมาดึงออกมาจากบ่อดึงไม่ถึงตายเองวะเนี่ย <laughs> ดึงไม่ถึงครับเมื่อกี้อยู่ลึกเกินนะครับรูบี้มันไม่ได้ดึงไกลอะไรขนาดนั้นนะครับ Victory โอเค assist เรา 20 เลยนะครับเพื่อนสำหรับตานี้นะครับเพราะว่าแบบดึงค่อนข้างแบบดึงมาให้เพื่อนเล่นได้เยอะนะครับ damage ที่เราทำไปก็ 39% เลยนะครับเพื่อนๆคือแบบ damage เยอะนะครับตานี้ แบบเราจ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับรับ damage ไป 33 นะครับแล้วก็ดูดเลือดแรงมากๆเลยนะครับเอ้าผมนึกว่าแฟนนี่เขาหลุดเหรอเขาไม่ได้หลุดนะครับเขากดไลค์ให้เราด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรูบี้สายดูดเลือดนะครับ <laughs> เขาด่าฟาร์มแล้ว <laughs> โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ เจอกัน